สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสินใจศรีสัตย์ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำให้รู้จักกับอำเภอหล่มสักให้มากขึ้นค่ะ หล่มสักอดีตเคยเป็นจังหวัด แต่ทว่าประมาณปีพุทธศักราช 2470 ได้ทำการยุบรวมเข้ากับอำเภอใกล้เคียง ให้เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในอดีตอำเภอหล่มสักไม่ได้มีความเจริญเท่าไหร่นัก แต่ปัจจุบันอำเภอหล่มสักเจริญอย่างมาก จนติด1ใน 10 อันดับอำเภอที่มีความเจริญระดับประเทศ อำเภอหล่มสักมี 23 ตำบล 251 หมู่บ้าน 19 อบต 1 เทศบาลเมือง และ 1 เทศบาลตำบล พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบ ประชาชนอาศัยประมาณ 150,000 คน มีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราเรียกว่าวิถีชีวิตชาวไทยหล่ม ซึ่งก็คือคนไทยที่มีเชื้อสายลาว ที่สืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นมากกว่า 200 ปีค่ะ ด้านทรัพยากรสาธารณสุข เรามีโรงพยาบาลหล่มสัก ซึ่งเป็นโรงพยาบาลทั่วไป มีขนาด 250 เตียง เป็นศูนย์กลาง ดูแลประชากร 4 อำเภอโซนเหนือ มีสำนักงานสาธารณสุขขนาด L บริหารจัดการ ติดตาม สนับสนุนงานต่างๆ ตามนโยบายทุกระดับ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 32 แห่ง ซึ่งสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 23 แห่ง และสังกัดอบจ.เพชรบูรณ์ 9 แห่ง และมีอสม.รวม 3,200 กว่าคนค่ะ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหล่มสัก ตั้งอยู่บนพื้นที่ 3.5 ไร่ ตำบลน้ำชุน มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม มีห้องทำงานที่เป็นสัดส่วน มีห้องรับรองผู้มาติดต่องาน และมีห้องประชุมที่มีอุปกรณ์ครบครัน ด้านหลังเป็นอาคารที่ทำการชมรมอสม.อำเภอ และยังใช้เป็นศูนย์ป้องกันโรคไม่ติดต่อในชุมชน NCD Prevention Center อีกด้วยค่ะ เรามีห้องน้ำที่สะอาดเพียงพอ ได้มาตรฐาน HAS จากกรมอนามัย พื้นที่ด้านหลังสำนักงานจัดไว้เป็นส่วนของบ้านพักเจ้าหน้าที่ มี Happy Zone ที่เป็นลานเพลิน ไว้สำหรับกิจกรรมสร้างสุขของคนในองค์กรและภาคีเครือข่ายค่ะ
ครับความทุกข์ของคนหล่มสักนะครับได้ถูกพูดถึงผ่านกลไกการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ หรือพชอ.ภายหลังจากที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอขึ้น ก็ได้มีการค้นหาความทุกข์ของคนหล่มสัก เพื่อที่จะหยิบยกนำไปเป็นประเด็นเพื่อใช้ในการที่จะดำเนินการได้ทั้งหมด 5 ประเด็นด้วยกันครับ
ประเด็นที่ 1 การจัดการสิ่งแวดล้อม ขยะมีคุณค่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดโรคนำโดยยุง ประเด็นที่ 2 อาหารปลอดโรค ผู้บริโภคปลอดภัย ประเด็นที่ 3 สุรา ยาเสพติด ลดละเลิกอบายมุข ประเด็นที่ 4 ลดอุบัติเหตุ ถนนสีขาว สู่การจัดการถนนปลอดภัยอย่างยั่งยืน ประเด็นที่ 5 ดูแลกลุ่มเปราะบาง สูงวัยอย่างมีคุณค่า ผู้ด้อยโอกาสได้รับการดูแล หล่มสัก บ้านสวย เมืองสุข ด้วยวิถีไทยหล่มอย่างพอเพียง เป็นมอตโต้หลักที่มีทีมนำพชอ.คือท่านนายอำเภอหล่มสัก ใช้ถ่ายทอดให้หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ นำไปจัดทำแผนงานโครงการ บูรณาการการทำงานร่วมกัน ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆในแต่ละพื้นที่ค่ะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อขจัดทุกข์ของคนหล่มสักให้เบาบางลง การขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนของทีมอำเภอหล่มสักได้บูรณาการร่วมกันภายใต้กรอบ UC Care อย่างมีส่วนร่วมในพื้นที่ แก้ไขปัญหาที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ให้สุขกันทั้งอำเภอ เกิดผลสำเร็จตามประเด็นตัวอย่างเช่น ระดับประเทศได้รับรางวัล Zero Waste รางวัลอำเภอต้นแบบลดเหล้าชุมชนปลอดบุหรี่ และเกียรติบัตรรับรองพชอ.ดีเด่น 2 ปี ระดับเขตได้รับรางวัล Outstanding Award ประเด็นยาเสพติด รางวัลการดำเนินงานสุขภาพจิตดีเด่น รางวัล Good DRTI จากกรมควบคุมโรค และในปี 2567 พชอ.หล่มสักได้รับรางวัล Thailand Quality Award ประเด็นการจัดการอุบัติเหตุระดับทองจากกรมควบคุมโรคอีกด้วยค่ะ
ก็สุดท้ายนะครับเราก็มีเป้าหมายสูงสุดนะครับ ก็ในเรื่องของการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ครอบครัวมีความมั่นคงนะครับ มีความสุขสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ อย่างยั่งยืนลดความเหลื่อมล้ำและก็ในสุดท้ายแล้วชาวอำเภอหล่มสักของเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ลมสัก เป็นตาฮักหลายๆฮัก